เอาละครับท่านผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมท่านครับวันนี้มาอยู่กับผมแล้วครับวันนี้ผมจะมาเล่น ABA Anime Battle Arena นะครับ เหมือนเกมนี้จะออกมานานแล้วครับแต่ผมยังไม่เคยเล่นนะครับวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นนิดหนึ่งนะครับ Training ฝึกสอนเหรอไม่จำเป็นระดับผมมันเก่งอยู่แล้วก็จะดี เฮ้ย <laughs> โอ้มีบาคุโกะทำไม FPS กูตกยังวะเฮ้ย เราเส้นกัน เฮ้ย ก็มาดีก็มาดีก็มาดี เฮ้ย ไปเลย อ๋อ เอาชี้ เอื้อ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  โอ้ยมาแล้ว กิสกะเคนโช อะไรเนี่ย กิสกะสแลช ลูฟี่โอ้ยโอ้ย มันตีครับ ชิง เจอฟ้าผ่าชั่วพริบตา มาแล้วอีโก กิสกะเคนโช อะไรเนี่ย มาแล้ว ลูฟี่ เกตโตเมนโตบิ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 โอ้ ตายแล้วตายแล้ว ฟัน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 มาดีมาดี อ๋อ อ๋อเรามาดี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  มาดีมาดี มาดีครับ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากไหมอ่ะเจ็บมากไหมอ่ะเจ็บมากไหมอ่ะ มาดิครับ โอเคเราอยู่ทีมสีแดงนะเฮ้ย ตายมึงตายมึงตายลุมมันเพื่อน เกสกาเทนโช ว้ากูโดนอาการ โคโจอีกแล้ว มาดิพื้นที่แห่งความว่างเปล่า กูดีกว่า One for all ชิคมันเปอร์เซ็นต์มาแล้วครับ มาแล้ว ดีลาเวียสแมชชื่อ ดีทรอยสแมช มาแล้วอะโกโจอะ โกโจอะมาดิ กูตายกูตาย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ต่อยธรรมดาต่อยธรรมดา ปังโอ้ ไอ้สะเด้ ชีเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย มาและจ้า เฮ้ยมีแกะแต่ริงกันมีบาซูก้าด้วย rocket อุ้ยมี saber ด้วย pistol ด้วย โอ้ยกูจูแม่งโหดชิบหายเลย rocket ตุ้ม มาดิมาดิ เก่งขนาดไหนโอ้ย เก็ต ตัวเก่งแค่ไหนเจอลุงก็เท่านั้นแหละโอ้ย แตกไปดีเก่งแค่ไหนอ่ะเก่งแค่ไหนอ่ะโกโจ้เหรอเก่งขนาดไหนอ่ะ อ้าว ชนะอ่ะครับ มีทีมผมมีแต่หน้าใหม่อ่ะครับ นี่ก็ชนะเฉย มาละ ผมอยู่ทีมไหนเนี่ยเอาไม่มีทีมเหรอ ทีมก็จัดดี ล็อกเก็ตต้ม บาซูกะโอ้ย ไปแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว แตกไปดีเก่งขนาดไหนอ่ะ อีจิโก ไอ้สัตว์อีจิโกฆ่ากู เจอสแมัชชื่อแน่มึงตายแน่ไอ้สัตว์ยิง เฮ้ยบังไข่บังไข่ เฮ้ยบังไข่ เอ้ยเอ้ยกระจกเคนโชโอ้ยไม่โดนไม่โดนกระจอกชิบหาย เจอสวนไปดิไอ้สัตว์เฮ้ย แม่งเฮ้ยบังใครเหรอมึงบังใครเหรอขนาดไหนอ่ะ สมัยเด้อสมัยเด้อสมัยเด้อโอ้ย โอ้ยโอ้ยได้ยินเสียงทริสโตง กะอักเลือดกะอักเลือด กะอักเลือดกะอักเลือด โอ้ย กูตายกูตายกูตาย สัตว์อีจิโกอย่าให้กูเจอนะ ชาร์จ มาแล้ว100% มาแล้วไอ้สัตว์มึงมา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  ไม่สนใครไม่สนใครไม่สนใครฉันโอ้ย มาแล้วโอ้ย โอ้ย นี่ไง กูแตก มาแล้วครับ โอ้ย ไม่รู้กูวิ่งหาแล้ว <laughs> โอ้ยเฮีย อุชิมากิบาเรียคืออะไรวะ มาแล้วคาคิโนคิดิจิสึไปแล้วซะ โอ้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  กูเอา อ้าว โอ้ยเฮียนี่ชนะเฉย โอ้มาเต้นอีกมาเต้นอีกกู อ้าวกูตาย เอาครับ อ้าวเฮีย กูกำลังจะปิดคลิปอ๋อในก็ เริ่มแล้วก็จัดอีกสักตาแล้วกัน มาแล้วจะ เจ็บไหมอ่ะ อะไร เจ็บไหมอ่ะเจ็บไหมอ่ะโอ้เจอไปดีเจอไปดี โอ้ยมาแล้วอีโกอีจิโอ้ยเย้ ตายเจอลุมไปดีเจอลุมไปดีเจ็บไหมอ่ะเจ็บมากไหมอ่ะที่ฉัน ไม่ได้เก็บไว้ให้เธอ ใช้เป็นคนแรก โอ้ย อีจิโกอีจิโกคุง อีจิโกคุง ตายซะ ไอ้พวกขี้อ่ะโอ้ยโอ้ยกดมาดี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 กูมาดีมาดีฉันยังคงหายใจ ไปล่างแยกไป หล่าเซนกันตายมึงตายมึงตายไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ ไอ้เฮียนี่ไอ้โอ้ ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ เจอเตะไปดีเจอเตะไปดีเก่งขนาดไหนอ่ะ เฮ้ยบังไค มาแล้วล่างหนึ่งหาง ตายอีจิโกคง โอ้ย คำต่อย กูคำรามกูคำราม มีจักกะแคนจักกะด้วย คำรามมึงไม่ต้อง ได้ใช้หรอกอ๋อกูเจออาจารย์โกโจอันติอ๋อแต่เป็นของฟังเราโอเค อุ้ย กูคำรามมึงตายไปดิเจอจักกะ ต่อยแม่งต่อยแม่ง ต่อยแม่งเอาตายเหรอตายเหรอ มา เฮ้ย ตายโอ้ยกูนี่ตายไอ้สัตว์ คำราม อ้าวชนะเลย โอ้ไม่ชนะอ๋อชนะ กูจะโดนลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ผมต้องพูดนะครับไม่งั้นโดนลิขสิทธิ์ จบตาละ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ผมบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายจ้าตอนนี้ผมแคสอยู่ตอนประมาณ 2:00 นะครับ บ๊ายบายครับผม